กลับสบายดีพี่น้องกลับสบายดี่พี่ส้มเมื่อสุญสบุน,นบอกเฮ้ยไม่หนาก่อนตอนนี้กะคำเลยพี่น้องเอ้ยเล่าเรื่องกะกำลังหายเด้งหน่อยเพิ่อนเก็บเครื่องเบาะใก่กับปุยูพี่น้องเพิ่อบโมดูสูงอยู่แล้วเนาะตอลนเพิ่อนกะสิไปเบียกเพิ่นอ,อนนั่นแหละเบียกหนอกเพิ่อนซีมาอัปเดตอาการหน่องุนการพี่น้องตอนนี้กะเพิ่อนยังอยู่สวรรค์อยู่เนาะตอนนี้หนะัจกจะกำลัง เติมเลือดอยู่พี่น้องเลือดนะก็ได้เป็นทีเยี่ยมหอยแล้ว <S 2> <S 2> ได้เลือดคล้องเอือยทีพันยูคือว่าแถวแถวถัดโพนพี่น้องเอ้ยสแสงสวรรนนค์เขตยนเอาเองนีแหละกะได้เลือดเป็นทีเยี่ยมหอยแล้วพี่น้องเอ้ยกรดีใจเนาะดีใจแลวก็ขอบใจเอยละลายเด้อทีพ่นมาหายเลือดน้องสงการานเนาะกะขอบใจละลาย ยังเค็ขินหอออโต้ขินหอนออโต้ขินหอออโต้ขิมือออโต้พอบอเมื่อแล้วเป็นอะไรแบบนี้อะ้ใจห้ใจห้ใจายแบบได้ใจหยแล้อมันเป็นมันงุกยนิดบ่หนิดอยากเมื่อเอาน้องค่พอไปเมื่อโอ้ยแต่อีต้นลูกหอย จะบอกพ in ่อไว้หน่ได้จะบอกน้าพ่อไว้หน่ได้พ่อบให้เมื่อนะพ่อเอ้ยเขาเมื่อน่บอเขาบอกพ่อเมื่อน้ำนี่ก็บอกว่าบอกพ่อขี่รถจักมานนำกันอือแต่เจ้าอย่างเมื่อหาน้องแห้งกินหอนหนองแห้งบอโทรหาน้องกินหนิกระย่างกันบอกกับน้องวะลูกแล้วเรื่องกะลงห่านคือเก้าพี่น้องเด้เก็บเลยพี่น้องเอาโตมากเอามาบ่ได้ลูก ตอนนี้ห้สมีเก็บเครื่องมีแต่สมีนี่แล้วพอได้ซอยแม่พี่น้องเอ้ยตอนเ้าพิ่นก็ลงค้ายห่านถาแม่ตอนแรกก็เก็บเครื่องซอยแม่ได้ย้อนเลยพี่น้องลุกเช้านะไอแบงก์ก็ได้ย่อนคือกันไอแบงก์ก็เก็บคือกันแต่ไอแบง์ยังย้ายโบเป็นพี่นาบอยแบง์สิย้ายซอยแม่พี่หมาปพี่หน้ากับไอแบงก์ก็ลงอัประตูเล็กขึ้นซอยเอื้ยเนาะ ตอนนี้กบเก็บพี่น้องเรื่องกบเก็บเื่องแล้วอยู่ห่านคือเกาพี่น้อง <Yeah. S 1> ลูกใครเนาะสมาดุแทนเนาะ <Yeah. S 1> ทุกมือนี่บอกเลยพี่น้องเอ้ยขบาบรได้สะม,มีซอยนี่เรื่องจกักซีอยู่จังไดพี่น้องงานก็คือสินักนวง ขอเบาไก่เพิ่นกระโบสูยูพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเวียกตะกี้ดาวเรื่องตั้งแต่บ้านในมีชาม,มีดาวเรื่องกบจ้างคนจ้างคนมาอยู่น้ำจ้างข้าเจ้าได้ลาล้านกี้เป็นเงินไทยกะตะกี้กับประมาณสี่พันบาทแต่เดียวนี่กะตกอ,อยู่สองพันแต่ได้ลูกนี่ลูกกะใหญ่ละะเลยก็เริ่บนิจ้างพี่น้องเอ้ยก็ได้ปะปยัดงบไปน้ำก็ได้ลูกสาวเป็นมูพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่กะลูกสาวข่อยนะน่ารักมาก สบายดีล่ะสบายดีปลาลุงเลยหรอกเอออันอันนี้เป็นตุ่มมันไข่พี่น้องตุ่มเพิ่นไข่วางได้นี่ไข่ออกตุ่มเด้แม่แบ่งบ๊วให้ครับดอย่าส่อเ้ยลูกอันนี้ปกติก็ให้ไปน้ำพอมือนี้พอบ่ให้ไปน้ำพี่น้องเพิ่นพอเบาไก่เพิ่นเอารถจักไปเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้ไปน้ำเถือนนะเพิ่นเอารถใหญ่ไปข้าอบนอยู่มีอะไรแท่นบ่ สบายดีพี่น้องสบายดีปะลงุงมาอัปเดตอ,อาการบักขำน้อยลูกอานางพี่น้องเอ้ยตอนนี้ดาวเรื่องกระเอิ่นบักขำน้อยไปก่อนเด้อพ่อยังบบหูซื้อเพิ่นนะ์นน,นะนะแช่เนี่ยเด้อแช่ตุ๊กเพิ่นโพสเนี่ยเด้อแม่เด้อในนั่งแช่เนี่ยใส่แม่ให้เบิ้งเลแม่ให้เบิ้งเนี่ยน้องนะอันร้านนะี่ยไอ้แบงอันแซมมีว่วะอัน Haloo anh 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 yang, anh có hai oto yi đen nha anh hinh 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 không? hinh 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 เขาว่าจนง่ายแบบว่าคือคือสี่เกียงๆค่ะเด้แม่คือคือว่าอันนั้นเป็นกระโตขึ้นนี่แล้วบ้านนี้นั่งก็มุงเป็นเป็นบุญคุณเป็นหนีบุญคุณข้าเจ้าแล้วบ้านนี้เมื่อเมื่ออื่นนี่สิมีผู้ใจบุญนี่มาเยอะอืมอันก็สิเอาแพมเพิร์ดมาให้แล้วเพิ่นมาทามอยู่ว่ากินนมยังแล้วเพิ่นสิเอาแพมเพิร์ดกับยาแห่มาให้อืมเออเออให้กินนมเล็กตัวเย็นคือว่าอีแมยว่ากินนมตัวเย็นบ่แม่ กินเล็กตเย็นบ่นมนะแม่กินเปลี่ยนเป็นเล็เล็กตัวเย็นแล้วเดี๋ยว <c oughs> เออเออเออเย็นมันกับม <ugh> ันก็ดีเมื่อไหแล้วนมนาเดีเย็นทุกนมนาแล้วนี่แหละกิน,นเล็กตัเย็น้องจังบวบแพงวันใดมันจังสีผอก็แม่จังสีบวายจังบวเบื้งเงินกองกองละแสนอันซ้ำนมบักฮัมเล็กตัวเย็นนะซ้ำกันกับนมโอโต้เลยกองละแสนกี่พื้นกันผ้นเจีย คิว่ามันเป็นผ้าไหขีแล้วคุได้ขียากให้กินใ้คิ้วเจ้าเอเอขาจากยาอันแนะนำข้าเจ้ากันดีแล้วให้ตจ้าแนะนำนะมีแต่เขาเอามาึกอ่าศึกษาเอาแบบนี้อ๋อโต้ก็ย่านไทยยากทะเลจึงให้กินให้คิ้วนะเพราะว่าอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่และย่านอันไายแข็งจึงให้กินให้คิ้วนะหนาใหญ่ใหญ่เลยออโต้แล้วเจ้าเมื่อเจ้าสิลงอีมันใหญ่ขึ้นได้ไหม หญิงเขียวเพราะว่าซองพุ่นซองพี่ได้ตื่นมาแล้วก็ซองเจ้ากับปลาลูกจนใหญ่เนาะเปป็นลาลูกเลื่อนยำใหญ่อันนี้ก็ไปจนใหญ่บัดเหน่จนมาถั่าอยู่ในห้องมองถั่วแห้งนี่ข้อจนยาวกับก๋วยอตี๋ยวมาจังหำัดลุงเอาดูว่าเห็นหุ่งหรือเปล่าแม่ อือเขาก็ว่าอยากเห็นหุง่งเลยเบิ่งนเนย์เฮเลนโบนแอมจอมแบปจะแมบอยู่คือคนเห็นหุ่งนี่เนาะใครแต่ใครแต่วันบวน,น,นั่นเนาะใครแต่วันบวดื้อบวาหายเนาะบวหายบวชแอบ,บ,อ,บอืมเห็ดสองเดือนหร,รือบวชแม่หอดแล้วบ่เกือบแล้วอันเดือนหนึ่งกนะับเศร้ามั้งเออเกือบเนาะ พอดีแล้วเออก็อยาเข้นหุ่งเลยเด้สิหอดชองเดือนเลยเด้อันอันนั่งน่กกระโทรมาถามเฮ้าอันขาเจ้าสิฟากเครื่องมหาเมาขึ้นเนี่ยเครื่องอันเก้าลูกขาเจ้าฮะนะเฮาโรยานมันเป็นเครื่องอันนั้นอันนี้แล้วเฮ้าว่ากระยาเฮาอ่ะขัดเป็นนุ่มเป็นยังนันได้อยู่ยันเครื่องอันนั้นอันนี่ฮะนะ เครื่องบักโตกับบักลายๆหนึ่งจะเอาเห็ดยั้งค่ะว่าเออเออเนก็เลยบเอาขาฝากมากกับแซนหนึ่งเลยได้ทงหนึ่งนหน่อยนะกันผู้ใหญ่บอเป็นยังเด้อแต่ของกันท้องนหน่อยผัดบัดนดหน่อยผัดอันนั้นเนี่ยน่บอกสบายเนี่ยนะเด่เขาอยากปะคือกันญาตินะนะกันเป็นเครื่องใหม่บอกเป็นยังสิบกังวลเนี่ย แล้วเอาเราทำขอโทษเด้อพี่น้องเนอะบ่ได้ประมาทหรือว่าบ่ได้แม่นบ่ได้ปฏิเสธเพราะเขาเอาก็บ่ฮู้เนาะคือเอาเครื่องเอ้ยไอ้น้องเฮาเองก็ยังว่าหูหั่นเด้อันนี้มันผ่าโบู้จักเนาะมันก็บ่เอาดีกว่าโอ้ยเนาะไปจนใหญ่โอคิดว่าสิมีผู้ใจบุญบัดนี้เนาะผู้มีเลือดคุปโคนแลยังว่าเพิ่นก็ใจดีอีหลีเนาะฮะอันมินมินมหาเซลเซลเป็นตั้งชีพไปคนใด ออได้น้พนุ่งให้เป็นว่าให้ติดต่อมาด้วคันไผบ่ได้ให้ติดต่อมาใครก็เอาบุญเนาะเอาบุญนํากันอ่อถูกยังวาให้เป็นนันบุญคํานําชูให้เิ่นจะิญยิ่งขึ้นนี่วะดีใจหลายดีใจดีใจยหนได้บอกขยงเจ้ามาก่อนนะขยิ่งอาเหลือช่งเสมือนอย่งโบไดีจล่ยังว่าห้องแช่กับกลายหนึ่งหมู่เพื่อนในฟกเากับเสออกล่ไนึง เธอกระเจอือกระเจ้าว่ะเจ้าไปหาเนี่ยได้เหลือได้กระเจ่าว่ะเพราะได้หางแม่ข่กระยูนนี่แม่ข่ฮาผมปี๊ว้ายมือตาเข่าเมาคำเบิง้งสิขันมันเบิง้งมันมานี่มันคือไปโดนแทนะะ้บักน,น้อยน้อยใจ<ช>ดีอ<ด>ถ้าเงินโอนเงินมาใหานะ้ใะการย่างจันบ่แม่เออเ้าว่าเห็นหุ่งเลยได้ไหมเอ้ยนี่นะ่ะเจ้าเบิง้งโน่นนี่เบาขึ้นแนมอยู่โมงโมงเห็นเนาะ เออเฮาเหอเห็นหุ่งแล้วนี่นเขาเบิ่งนี่บุญเนาะบุญเล่านเ,นเนี่ยบุญนหนุน่มนางวะมิแต่พูดใจดีมาซอยเด็กน้อยนี่นอยู่ทางเวียง<ช>กับซอยอย,อยู่ไซกับซอยแบบนี้นบถึงแท,บงท้บัวเม็นญาติพี่น้องแท้ๆเขาเจ้ายังซอยเนาะเป็นบุญแล้วนี่อันอันข้าเจ้าอันข้าเจ้าโพสลงกลุ่มน้ำได้กลุ่มแม่ลูงอ่อนนะขอเห็นข้าเจ้าโพสลงเมื่อแล้วก็ เข้าเจ้าจึงฮู้นะข้าเจ้าพวกอโอนเงินอันทานที่โอนเงินมันเอืนมาแต่เวียงหนา่าน่าจะเป็นกลุ่มมาแต่เมืองล่องอ่อนพอก,กลุ่มเมืองล่องอ่อนมันอยู่เวียงเลยกลุ่มมันทั่วประเทศเห็นให้เปลี่ยนโลกยังให้เปลี่ยนเอาตะกณ์เหมือสิเห็นอายแล้วบาบนี้นาะโอ้ยโอ้ยยาแล้วเห็นอายแล้วยากทีห่หาแล้วอายโหดพดว่าอเมริเปลี่ยนให้อยู่ดอก เออจังน้อยอีเมเปลี่ยนให้เอกอะไรพี่น้องพอกันมาคิดหนาพี่น้องจ้าหางใช่ใช่ไมห่างมือสุูสุขเนอนเปิสบายดีสบายดีมีแหงไปพี่น้องเอ้ยสิเดกาบุรัพสภาพเม็มันกินตาชงสานนะเมฆอืมมึงมีอต่มียางเลี้ยงอะแม่แกล้แล้วบ่แม่ใก้สิเดมาแล้วยังวานี่แหละพังมึงแังว่าโอ้ยหายเลยแก เสียงหายเพื่อนนะคะยานเอาตู้ยักย่านอายเอายักเมื่อพออายแล้วโอ้ยอายขี้ยุ่มเฮาแล้วมอสิบาทแล้ว